พาวาสนามาหลิ้นนำเอื้อยน้องเจน สิแพ้น้องว่
ะ ตบมือ ตบมือ ตบมื
อ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอื้อยพิงก็อยู่นี่
สบายดีป้าลุงนะลูก สบายดีป้าลุงนะ นี่ใช่นี่
เรายังกินอยู่เนาะ โดย โดย
จับตัวนี้ได้ไว้ได้ จับตัวนี้ได้ไว้นะ
ไปแม่ ไปอุ้มน้องไว้ อุ้มน้องไว้
อุ้มชักเอื้อยย่านนะคะ
เอื้อยยังย่านติ ห่าน ห่าน ปาโต ปาโต อุ้ย เอาไปให้แม่อ้วนไป
อ้วนเก็บกินอ้วน ลูกฉันมาให้เก็บกิน
เอาแม่อ้วน แม่อ้วน
ไปเด้อ เด้อ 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 อ้วนมาแล้วบาดนี้
น้องเฮ็ดหยังลูก น้องเฮ็ดหยัง น้องเฮ็ดหยัง
มาบุญมาแล้ว มา
เจนี่เองนักคือเอื้อยนะ
ดื้อเนาะเพิ่นนี่ก็เนาะ ตัวตึงเลย
สุดยอด ตัวตึง
เจน
ได้ขนาดล้มยังบ่ได้หาย
เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ
เฮ้ย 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 เจน เจนจ้า
กูจ้าลูก กูจ้า
จ้า
แม่ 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 แม่
จ้า เฮ้ย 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 ใช่ ใช่ ใช่
ดึงขึ้นเลย
อยากได้บู้บ่ลูกบ่ ได้บู้บ่ เอ้ย เอ้ย มึงเนี่ยเอื้อยก็ย่านแต่แม่เอาน้องพุ้นน่ะ แม่บ่เอาดอก แม่อุ้มซื่อๆ แม่อุ้มซื่อๆ หาน้องสิเฮียนหนังสือแล้วนี่น่ะ น้องสิเฮียนหนังสือแล้วนี่
เออ เอามิกให้น้อง เอามิกให้น้อง น้อง น้อง
ปิดเด้อประตูนะลูก
เอาตัว
ให้น้อง น้องก็เอาปั๊บไปแล้ว เจ็ด
โอ้ น้องยังบ่จักเขียนนะลูก น้องยังจะอยากอม
น้อง กินยังนี่ กินยังในปากนะ
อมตั้งแต่สาวเงินอุ้มมาพุ้น
บ่ อมยังเงิน
เฮ้ย เอาไปเบิ่งว่า
มันมาขนมตอนนั้นนะ นี่คือดื้อแท้นี่ ว้าย เป็นยั่วน้องเลยลูก ยั่วน้องไปเจนค่ะ โดย เฮ้ย อิหยัง ฮะ หายบ่น้องยังดีนั่น
ไผให้ลูก ไผให้ ไผให้ บ่ได้ให้ บ่ได้ให้
โอ้ แม่โอ อันนี้สาวเงินโออยู่น่ะ ให้แม่โอบ่ อันนี้น่ะ น้องสินอนน่ะ
จับเงินโอให้โอ
เออ แม่ เลย ฮ้องเป็นแท้ เออ บ่ลืมดอกนะ ชื่ออานะ
อา ติ
บ่ลืมดอกนะ อันนี้ไผสะลูกนี่ ไผนี่ ไผนี่นะ
ไผ
บ่ อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันอุ้มน้องนี่ได้ นี่ได้ อุ้มน้องนี่ได้ ไผนะ
เงิน
เงิน แต่ไอ้แหลงยังฮู้จักได้ ไอ้เงิน ไอ้แหลง
สาวเงิน
ตกไปลูก อยู่ซื่อแน่
สาวเงิน
เป็นอยากนอนเลยค่ะ
เออ เออ
อยากนอนเลย
จับมา จับมา
หุ่นเด้ หุ่นคนน้อยเด้
พิงกี้ก็เอานั่นนี่มากินนะ
พ่อเอาไม้แล้วไปเฮือนครัว แก้มจักเป็นหยังแดง
ฮะ
แก้มหม่องนี่แดงเลย จักเป็นหยัง
อยากคือมันกระตับกับหยังเนาะ
เออ หมอนี่
ยิกก็ใช่
จกปากจกดังจกคอกัน
พากันเฮ็ดหยัง ฮะ เฮ็ดหยัง พากันเฮ็ดหยังอยู่หลังบ้าน ซักผ้า
แม่ แม่ซักผ้าช่วยเสี่ยว
เฮ็ดได้กินมาสู่กิน ให้ถ้ากิน ถ้ากิน
เฮ็ดหยังเฮ้ยนะ
จักได้คือเห็นข้างหม้อหนึ่งหม้อแกง ถ้ากิน ถ้ากิน เลี้ยงลูกค่ะ เลี้ยงลูกค่ะ
เสียดายเลยกู อันข่อยกินก่อนเลยดิจ่อยวะ
เอาเลยหั่นเผย เว้าอยู่สิกินข้าวเช้าว่ะ เฮ็ดเลยตาดเลยยังน่ะว่ะ
โอ้ย
ว่าจะเอาขวดน้ำให้อานะลูก ขวดนึงไป
นี่ เจ็บไปดีเลย
เอาน้ำเบยทรายไปลูกไป
เอาไว้ใส่เอาให้น้อง
ไปเอาไปลูกไป
เอาขวดน้ำให้อาเด้อ
เอาน้ำเบื่อ ขอบใจเอื้อยก่อน ใจก่อนลูก คือบ่ใจ โอ้ คือบ่ใจ
ขอบใจเด้อ
ให้มา มาดินน้ำน้องค่ะ
กินก็อยู่ซื่อๆ ในกลัวกัดปากกัน
โอ้ เราบ่ได้อยากเนาะ ยัดสิอยู่นี่ก็ได้ มึงแน่ เราอยากดินน้ำหมู่พูน มึงแน่
อ่ะ ลงอย่าลง
บ่แปลกเลย เราใส่ความรุนแรงนี่ เจ้าใส่ความรุนแรงนำได้ดิ
ตึง
ดึง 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 เอ้ย
ตึง ดึง ตึง ตึง ดึง อ่ะ ตึง ดึง ดู ตึง ดึง ดู ปึ้ง ตึง ดึง ดึง
มาละ ตบมือให้น้องมึงแน่วะ ตบมือให้น้องมึงแน่ พาน้องตบมือเนี่ย
ตึง ดึง ดึง ดึง
พาน้องเต้นอยู่ ตาตึง ตึง ตึง ตาตึง ตึง อ่ะ
ไปหาป้าลุงอ่ะ อ่ะ ตึง ดึง ดู อ่ะ ตบมือ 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 ตบมือกระโดด ตึง ดึง
เอ้ย
หยุด หยุดเบรกก่อน พักเบรกโฆษณา
กูว่าคนเฒ่านะ โฆษณาก่อนเลย
อ่ะ ตบมือ ตบมือ ตบมือ
บ่เจน
อ่ะ พ่อเดิน ดึง ดึง
เจนเอ้ย เจ้าคือแข็งแฮงแท้
ดึง ดึง
กรึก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  เออ ตบมือก็เป็นน่ะนี่
ดึง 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 อ่ะ พ่อดู
จักหน่อยก็ย่างไงคนนี่ โพด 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 ว้าย
ย่างไว้
ได้บู้บ่ลูก ได้บู้บ่
ไปได้มุ่น
เฮ้ย เฮ้ย เออ ตะ ฉีกเอาโลด เอาโลด ทำอะไร เอาโลด
ป้อมกัน
ดึงเอาโลด
บ่สิได้ยกออกโตนี่นะ
เย้
นั่นน่ะ น้ำมันเปียกเบิด ฉันบ่ดีเบิ่งเนาะ จับเอาแต่
เอ๊ะ ฮะ ว้าว
เหมาะลูก เหมาะ นอนเหมาะ นอนเหมาะ
วาสนา
โอ้โห หา บืน บืนหาแม่อ้นเพิ่นพุ้น ฮะ
ทานดำ
เด้น่ะ ยังดำอยู่ จักสิระวังแนวใดเด็กน้อยเนาะ ระวังแนวใดก็เจ็บคือเก่า
สิระวังอีหยังให้เบิ่ง
ขนาดเข้านอนแล้ว เข้านอนแล้ว ไปนอนไปลูกไปยังปกแล้วนี่นะ
เบิ่งมันสิระวังแบบใด เบิ่งแน่ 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 เบิ่งกว่ามันกระโดดนะ เบิ่ง อีบอมเลย
เอาไปลูก
เบิ่งกว่าเนาะ ปีนปั๊บ ปีนปั๊บ
เอ้ย ใช่นี่
ไปนำเพิ่น
เออ ไอ้ใช่จื่อเนาะ ใช่เอ็มได้สะดุ
อ่ะ ตบมือแปะแปะแล้วลูก
ใช่
เอ็มโอเลย
ใช่ไอ้เอ็มเด้
อ่ะ ตบมือก่อน
ไอ้เอ็มอยู่ไส
มือแปะแปะ
เอ็มบ่ได้มาลูก เอ็มบ่ได้มา เอ็มบ่ได้มา
อ่ะ ตบมือแล้ว ตบมือ
ได้ยินเสียงเด็กน้อยคืออยากนอน
เอ้า เอ็มบ่มาว่าสิงอก
มีหยังลูก
เอ็มบ่มา
เอ็มไปหน้าเลยลูก เอ็มไปหน้าแล้ว บ้านเฮ้ย
เออ
อ่ะ เจน เจน ไปหาเอื้อยแล้ว ไปยั่วเอื้อยไหม
มายั่ว เออ เอารถ เอารถ ดึงเอารถ เอากระเป๋านะ
เอื้อยหวย
ให้มันเก็บหน่อยนะน้อง เอายังออกเลย
ยั่วไอ้วาดแนวในไอ้วาดกองก้นเขาเลย ล้ม ล้มเขาได้จังไงฮะ
หาตรงเนี้ยน้องเจนเอายังนี่นะ น่ะ น้องเจนเอากระเป๋าเฮาแล้วพุ่นน่ะ
แน่ อันกองก้นจังไงล้มที่เขา
หา เจนเอายังน่ะสิดอก
ถ้างอกเพิ่น
เอาแม่มให้น้องแน่ แม่มให้น้องแน่ จับให้น้องแน่ แม่มนะ
ถ้างอกหลานข่อย
ไปลูกไป หา หา มาหาเอื้อยเลยค่ะ หา
ก็พี่เจ้าที่เป็นเรื่องก็ลูกงอกนะนี่น่ะ
หาน้อง น้องมาเก็บกินบาดนี่
เก็บสักยาลงไป
ใส่ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวน้องจะ
เฮ้ย เราเก็บจะบาดไว้ไว้
โอ้
พี่เอาไว้มิกนะ โน่ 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 ใส่ไว้นะ เห็นยังไว้ได้เนี่ย เข้าปากไว้ได้นี่นะ
เออ ตกผู้ แม่ไปเอาน้องนะ
ไปห่อเบิดกันปล่อยน่ะ
ลงยิบเจือลูก ลงยิบเจือ หันดังลง พูด พูด อ้าว นี่ก็ได้ อยากได้ยังอ่ะ โอ้ย ใช่ เพิ่นอยากได้ยังใช่ อันเดียวกันบ่กับน้ำเพื่อนเฮาน่ะลูก
ไปยังวันนี้ ยังไปหาหมากสบายดี ได้นะ เก็บไปใช่นั่นน้องกินนี่ที่นั่นนี่ น้องผี
เอ้ยชายจนใหญ่เป็นสาวแล้ว เอ้ยชายนี่
เมื่อกี้หนักเกลือนอยู่ในโต๊ะค่ะ
มานั่งลงเลยลูก เจ้าจะไปลูกได้แม่แม่น้องไปฮะ
สบายบ่พี่นะ บอก ลูกอมตินเลย เจ้ามาในตู้สบายบ่ น้องลองเจาะละ
ກະນັ້ນແລ້ວ ຖາມວ່າຕູ້ພີ່ບໍ່
ໄປເດີ້ລູກ ໄປເດີ້ ມາພີ້ລູກ ມາພີ້ ແຫຼະຫຸຍຢູ່ນີ້ ເບິ່ງໝູ່ລົດນັ້ນເບິດ <laughs> ມາເບິ່ງກ່ອນ ແຫຼະຫຸຍຢູ່
ໃຫຍ່ແລ້ວວະ
ເອົ້າ ມາແມ່ ມາມີກໍໄດ້
ປ້າ
ມາມີ ມາມີ ເຈນ ມາເດີ້ ມາເດີ້
ມັນຮ້ອງມາມີແຫຼະ ຮີບຂານ
ມາ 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 ນີ້ ນີ້
ພວກຄົນລາວມັນຮຽກມາມີ ຮຽກປາປາ ເຂົາຮ້ອງກັນເອງ
ບໍ່ໄດ້ສອນໃດ
ບໍ່ສອນເດັກນ້ອຍເຂົານັ້ນເອງ
ເພາະວ່າເບິ່ງໂທລະສັບ
ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ສອນ ພວກ
ນັ້ນ ນັ້ນ ໄປ
ມາມ່າດິ
ມາມ່າ
ມາມ່າ ມາມີນີ້ກະ ບໍ່ໄດ້ສອນ
ເຮົາບອກວ່າໃຫ້ຮ້ອງແມ່
ໂອ້ຍ
ປາປານັ້ນ ຮ້ອງຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍ ອັນນີ້ນະ ປາປາຮ້ອງແຕ່ຮຽນນັ້ນພຸ້ນ
ປ້າປ້າເລີຍ
ຮຽນປາກກໍເວົ້າເລີຍນີ້ກະ
ແຕ່ບອກຮ້ອງພໍ່ມັນກໍຮ້ອງຢູ່ ຫາກແຕ່ວ່າອັນ
ບໍ່ຮ້ອງ
ກໍຍັງຮ້ອງປາປາຄືເກົ່າຢູ່ໄດ້ ລົງທ້າຍນະ
ພໍ່ປາປາ
ປາປາຍັງລູກພໍ່ເຈົ້ານະ
ພໍ່ ປາປາ
ບໍ່ ບໍ່
ເຈົ້າ ເຈົ້າໄດ້ ເຈົ້າໄດ້ທາປາກແລ້ວ
ແຕ່ສັງເກດໂລດ ລູກຄູ່ຄົນຮ້ອງປາຄູ່ຄົນ
ມາ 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 ຂໍແນ່ລູກ ມາ
ຮ້ອງເອງມັນ
ຂໍແນ່ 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 ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ຄຸ້ນຫາເຈົ້າຂອງໄງລູກ
ໄດ້ເອົາມາໄດ້ໃສ່
ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງ
ຄືແນວແມ່ນຫົວມ່ວງກັນ
ໃຊ່ ເອົາມາໃສ່ນີ້ນະ
ຈ້ະ ຕັ້ງໄປເປັນດີດອກ ຄົນນ້ອຍ
ນັ້ນເດ້ ສຸດຍອດເດ້
ກັນຢູ່ສອງຄົນກັບເພິ່ນນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງໄດ້
ໄລ່ເອົາແຕ່ມັນນະຕິ
ເອີ ໄດ້ແຕ່ນີ້ນະ
ແຕ່ວ່າຖົງຂະຫຍະບັດນີ້
ບອກນ້ອງໄວ້ລູກ ຢ່າຊິດອກ ບອກນ້ອງໄດ້ໄໝ
ດື້ເດ້ນີ້ນະ
ດື້ກວ່າໄອ້ບິວອີກນະ
ບໍ່ ອຸ້ມ ອຸ້ມ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ຈ່ອຍ ມັນປີນຄືເຮົາຈັບກົບຈັບຂຽດນີ້
ມັດໄວ້ ມັດໄວ້ ມັດຕິດກັນ ເອີ ມັດຕິດກັນ
ຄິດວ່າມັນຊິຢູ່ນຳກ້ວຍລະ
ນີ້ ນີ້
ນີ້ນ້ອງຢາກຫຼິ້ນນຳນະວະ
ແນມ ແນມ ແນມ
ນ້ອງຢາກຫຼິ້ນນຳບາດແດ່
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ໃສ່ເຕັ້ນນີ້ ໃສ່ເຕັ້ນນີ້ລູກ ເບິ່ງ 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 ມາ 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 ມາອຸ້ມຂຶ້ນກ່ອນ ອຸ້ມຂຶ້ນກ່ອນ ເຕັ້ນ ໃຫ້ເຕັ້ນ ເອົາເຕັ້ນດູ ດຽວວ່າເສຍເພງມາ
ເດີນາງເດີ ເດີນາງເດີ
ຕຶງ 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 ຈັດໄປ
ໂອ້ຍ ຢູ່ກ່ອນຊິໂດດເລີຍ
ໂອ້ຍ ຢຽບມັນເຕົ້ານົມນະລູກກັນເນາະ
ເອີ ເພິ່ນເຫັນທາງນັ້ນດິນນະ ຕົກກະລູກ ຕົກເລີຍ ຕົກເລີຍຫະ ເບົາລົງມາກະຢ່າລູກ ເບົາລົງມາກະຢ່າ ລົງມາລູກຫຼານ ລົງມາ มึงแน่แม่อ้วนไปหาตียุงพุ่นน่ะ ไม้หยังลูก ไม้เกาลังบ่
แม่อ้วนไปหากาวยุงแม่ แม่ น้ำผ่านไปหัน ไปดอก ไปแม่อ้วน ไป พาไปแม่อ้วนไป หายอ่ะนะ เออ ไปเบิ่งดู
เบิ่งตามหัวลูกซะเด้อ อันอู้กอยไปกอยมานะแม่อ้วน ไปได้นะ เอาจักไปให้น้องลูกหลาน น้องทางปากนะฮะ หมอยน้องกะยาลูก
อีเฒ่า
แม่อ้วนให้ขับแม่ แม่หิว ห่าน ถิ่มโลด ห่าน ไล่ยุง มียุงสองพวกเอานะ
ไหน
อ๋อ สองตัวกินนี่
มึงเนี่ยอันน่ะ ตอมก้นบ้านพี่น่ะ ยุงพี่น่ะ
มึงแน่
ส่งสีดำ มึงแน่น้องนะลูก มึงแน่น้องนะ ไปจ้าเอน้องนะไป มึงแน่อ้วนนะ มึงแน่อ้วนนะ
วางหัวลูก ปีนแล้วขันขา
ตาย
โอ้ย ชนยุง
ชื่อปลาตัวใหญ่
มา เอาแม่คุยเรียกกันเด้อ
อยู่ดิ เรื่องนะ รถเริ่มแม่ได้ปะเนี่ย โอ้ย แบบหลานไปดิ แบบหลานไปดิ โอ้ย อ้วนเนาะ มาลงมา
เฮ้อ ลงมาเอา ลงมาเอาลูก ลงมาเอาไป ไปคนเก่งไป เฮ็ด เฮ็ด หลับตาก่อนเด้อ หลับตาก่อนเด้อ ลงมาเอาแล้วบ่ หลับตา โอ้ ใส่เด้อ น้ำผิงลงมาแล้วบ่ ลงมาเอาแล้ว เก่ง ผู้คนเฒ่าเข้าบาดนี้
แน่ แน่ บ่ได้อยู่ซื่อดิ
อยากไปใส่ลูก ปล่อยอยู่นะเสาเงิน
เอ้า เอ้า ดีในนี่
โอ้ย โอ้ย แต่ลูกหลาข่อย ลูกหลาข่อย
เอานมนี่ลูกอ่ะ
ตายหลายตัวเลย
จับเอา
นี่ บ่อยากบ่ลูกบ่
โอ้ย อู่สิหักอะค่ะ ลูกเขาขึ้นอู่อะ มา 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 ผิงกันขึ้นได้ลูก บ่ ขี่ทีละคน ขี่เฒ่า มีนั่งเฒ่าแล้วนี่
ป๋า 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 ป๋า
จ้า
ป๋า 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 ป๋า
เวียกงานไปกินแต่ขนม
ไปแล้ว ไปแล้ว สาวเงิน
โอ้ย
ยุงหลายแล้วเนาะ เอื้อยบิวไปนาได้นี่ ยังบ่ครบแก๊งนะนี่ สนั่นหวั่นไหวอยู่นี่
หวั่นไหวติ
เจ้าอย่าไปดื้อเด้อลูก ของน้องเด้อ เด้
เอามาใส่ไว้
ของน้องนุ่งเอาไปเลี้ยงไว้ไปลูกไป
ขาวขาวเกิน
ไว้ช่วยกันใส่อยู่
โอ้ แม่อ้วนกะหาไล่
กินยุงดิ
ได้ตบยุงอยู่พุ้น ไม้ช็อตบ่มีบ่อ้วน
บ่มีไม้ช็อต
ช่องสิมีฮะ ช่องสิเอามาขายได้ <laughs> เอาเงิน โทรศัพท์มาแล้ว
สบายดีนะ สบายดีนะลูก อย่าให้น้อง อย่าให้น้อง
โพด โพด ดานกับโพด <laughs> พ่อไม้เลยสองคนนี่ ได้ตบยุงให้เขาดิ เพิ่น เออ ยุงมาลูกบ่
ลง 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 ลง
น้องบ่อยากนอน น้องไห้แล้วลูก มายังลูก มายัง มายัง ระวังนะลูก ระวังล้มเด้อ ระวังล้ม ไปหลิ้นตรงกลาง หลิ้นตรงกลาง หลิ้นตรงกลาง โอเคซะเนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พาน้องวาสนามาหลิ้นเฮือนเอื้อยบิวพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมเด้อป้าลุงเด้อเนาะ ให้เพิ่นพากันหลิ้นกันก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ โอ้ แซวอยู่พุ้น